สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับอีสานบ้านเบ้าเกิมนะครับผมมื้อนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมแล้วก็น้องๆนะครับผมไปเอาผึ้งนำกันนะครับผมหรือว่าห้างมิ่มนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมว่าห้างมิ่มที่เฮาจะไปเอาห้างใหญ่ซำใดนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมไปนำกันเลยครับผมไป นี่นะครับผมห้างมิ่มของเฮาก็อยู่เทิงต้นบักย่อมนะครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับผม เอาใส่ละห้างมิ่มข่อย นะครับห้างดำๆนะครับผมนี่ เดี๋ยวขึ้นไปเอานำกันครับพี่น้องพูดอะห้างไหนล่ะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับผมว่าผมจะเอาจังใดนะครับเอา มือกล่องไปใส่นอวันนี้มือกล่องเฮา มือกล่องมาถือมือกล่องมาถือ ถือไว้นะครับ ผมกะทิ จุดธูปนะครับผม ครับจุดธูปครับผม ขอขมาก่อนครับ <laughs> บ่แม่นขอขมาครับผมจุดธูปเพื่อว่าให้ผึ้งให้ห้างมิ่มให้ตัวมิ่มนี่เมานะครับ ครับเขาจะเอาผึ้งด้วย ธูปนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งครับผมว่า อ่า เฮาบ่ได้ฝีมือนะครับผมบ่มีฝีมือที่เอาการการการเอาผึ้งเอามิ่มนะครับผมเขาก็ต้องใส่ควันนะครับถ้าบ่ใส่ควันแล้วนะครับผม มันก็สิ นำเฮานะครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งนะครับผมเอานะครับ ก่อนอื่นเลยก็ เอาธูปแย่ขึ้นไปนะครับพี่น้องให้เมาเมาให้เพิ่นเมาในจักหน่อยเนาะ ให้เพิ่นเมาควันนะครับ ผมก็สิขึ้นไปเอาได้ครับผมบัดนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ให้มือกล้องถือธูปก่อนเนาะครับผม หักอันนี้ก่อนพี่น้อง ถึงบ่ได้นะครับ หัก บักย่อมก่อน เออ เอาก็สิตัดเลยนะครับพี่น้อง ครับ ครับข้างนิ่มเฮานะครับผม ตัดเลยนะครับผมแล้วก็ลงไปเลยนะครับ ไปลงไปนำกันครับพี่น้อง นี่นะครับข้างนิ่มเฮานะครับผม นี่นะครับ วันนี้เราก็จะมากวดออกนะครับผมพี่น้องนี่ ครับ กลับมาใกล้ๆเนี่ยมาใกล้ๆมือกล้องย่านพี่น้อง นี่ครับเอา กดออกนะครับผม บอกเป็นหยังเนาะครับ ครับ หางงามๆครับพี่น้องครับผมนี่ นี่ก็จะเป็นหัวน้ำหวานนะครับผมนี่ครับ นี่ก็จะเป็น ตัวอ่อนนะครับ นี่ครับเป็นอย่างไรครับผม อีสานบ้านบ่าวกึมครับผมถึงวิธีเอามิมครับผมง่ายๆครับผม นะครับ นี่ครับเป็นอย่างไรครับ หางงามครับ นี่ครับเอา นี่ครับ อ่าเป็นอย่างไร ครับเอาไป คุณหลายๆครับผมที่แวะมาติดตามรับชมนะครับผมกะไปพ้อกันไหมนะครับผมกับอีสานบ้านเบากึมนะครับผมนี่กับวิธีเอามิมนะครับง่ายๆนะครับผมพี่น้องนะครับ นี่ครับ มือกล่องข้าเข้ามามิมมือนี่นะครับ กลับบ้านครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมคลิปนี้ก็พอสำนีก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ